คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมตั้งใจทำที่สุดตั้งแต่เล่นติ๊ t ต k อกมาเพื่อให้คนไทยได้รู้ว่าเบื้องลึกแล้วคนที่คุณคิดว่าเขาดีมันก็อาจไม่แน่เสมอไปนิสัยและสันดานที่แท้จริงของแต่ละคนเป็นอย่างไรวันนี้คุณจะได้รับรู้กันครับคุณทราบแล้วใช่ไหมครับว่านายกดนตรีคนที่32ของประเทศไทยชื่ออนุทินหลังจากนั้นไม่เกินหนึ่งชั่วโมงมีกระแสในโลกออนไลน์เต็มไปหมดเลยครับออกมาพิมพ์ว่าไม่เอาส้มแล้วไม่เลือกส้มแล้ว ผิดหวังจริงๆที่เคยเลือกส้มสารพัดโจมตีพักประชาชนเลยครับทีนี้ผมก็อยากรู้ว่าคนพวกเนี้ย <c oughs> เขาคือส้มที่อกหักจริงๆหรือแค่เนียนครับไปดูกันครับอย่างคนนี้บอกเชียร์ส้มมาตลอดนานวันเข้าตั้งแต่พี่ธามไม่มีเหมือนพักจับปูใส่กระด้งเอ๊ะแต่ผมลงมาดูอันนี้สิดูนี่ครับโพสต์เมื่อปี2 0 2 3บบอกเชียร์ทีมเศรษฐกิจเพื่อไทย <c oughs> เขาวิสัยทัศน์เก่งกว้างไกลเชื่อว่าฟื้นฟูประเทศไทยได้ว่างั้น เนี่ยมันไม่เนียนเลยครับแล้วเดี๋ยวมันมีอีกอย่างคนนี้ครับคุณไปแถงเอ้ยถแถงเลือกคุณอนุทินเป็นนายกผมขอลาออกจากพักประชาชนตั้งแต่บัดนี้นี่พอผมแวบมานี่ครับอะไรเอ่ยนี่คืออะไรครับคุณไม่ได้เป็นส้มมันจับโปะแตกเลยครับประชากรกลุ่มนี้แล้วยังมีอีกเยอะเลยครับประชากรกลุ่มนี้คุณลืมไปแล้วบนโลกนี้มันมีดิจิตอลฟุตปรินท์หลายคนใน t ิ k กต็อกไปดูได้เลยครับพูดที่มอคอมเมนต์ประมาณว่าไม่เอาส้มแล้วแต่คุณไปดูรีโพสต์นะครับรีโพสต์เป็นแดงจ๋าเลยครับ หรือไม่ก็ลุงจุ๊บเลยมันไม่เนียนนะครับอย่าไปหาทำกองเชียร์ไม่อไห่ทีนี้มาดูครับสอสอและระดับหัวแถวของพักพักเพื่อไทยนะครับข้อแต่ละคนเขาออกมาพูดอย่างไรบ้างครับคนนี้เลยครับคุณพลภูมิเขาบอกซัดพักประชาชนทรยศประชาชนเคยฟาดอนุทินแต่กลับโหวตเป็นนายก <c oughs> <c oughs> หรือไม่ก็นี่นะครับ ดรหญิงบอกว่าเมื่อพักประชาชนยกมือให้อนุทินเป็นนายกเท่ากับหันหลังให้ประชาชนไม่ได้ยึดมั่นในหลักการประชาธิปไตยแล้วบ้านพวกท่านไม่ได้มีกระจกกันเหรอครับผมอยากย้อนไปเมื่อสองปีที่แล้วครับถามคุณพลภูมิกับดรหญิงเมื่อกี้นะคุณบอกว่าพักประชาชนทรยศหักหลังประชาชนแล้วพักไหนกันครับที่ไปเสพสุข เอาเสียงของคุณอนุทินเนี่ยยกมือให้ตัวเองเป็นนายกรัฐธนตรีแล้วทรยศต่อ14ล้านเสียงของพรรคก้าไกลพรรคไหนเหรอครับตอบได้ไหมเมื่อ2ปีที่แล้วอ่ะพูดอะไรดูตัวเองด้วยนะครับเพราะมันจะย้อนเป็นดาเมจมาทําลายตัวเองเท่านั้นยังไม่พอครับยังมีอีกหนึ่งคนคือคนนี้ครับคุณแพทองทานชินวัตรออกมาบอกว่าเราไม่มีส่วนรับผิดชอบ ต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากรัฐบาลชุดใหม่แต่เราจะรับผิดชอบต่อพี่น้องประชาชนด้วยความมุ่งมั่นและจิตวิญญาณของพักเพื่อไทยโอ้ไม่รับผิดชอบครับพี่น้องคนไทยครับคุณแพทองทานครับคุณเคยรับผิดชอบอะไรหรือเปล่าเงินหมื่นน่ะได้กันทุกคนไหมครับผมจําความได้นะตอนก่อนเลือกตั้งคุณว่าเงินหมื่นจะแจกทุกคนรวมถึงนโยบายต่อไปนี้ด้วยครับสิ่งเหล่านี้ผมไม่ได้พูดขึ้นเองนะครับ เนี่ยนโยบายดีๆใครก็พูดได้แต่พักที่ทําเป็นคือพักเพื่อไทยผมถามหน่อยและไอ้ข้างหลังเนี่ยคุณได้ทําอะไรสําเร็จแล้วหรือยังครับพืชผลเกษตรขึ้นยกแผงมันขึ้นจริงเหรอครับราคาข้าวตกต่ําที่สุดราคาปาล์มราคาผล,ลไม้ออทามโลเลยครับและนี่อาคา่าแรงขั้นต่ํา600บาทปริญญาตรี2 5 0 0มันบาทต่อเดือนภายในปี70ก็จิงนแต่นี่68ปปลายปีละก่อนคุณจะออกไปคุณได้ขยับมันได้ใกล้เคียงกับเลทที่คุณประกาศหรือยัยง อะไรครับงาน20ล้านตำแหน่งรายได้ไม่ต่ำกว่า200,000บาทต่อปีบล็อกเชนคืออะไรเอรอไม่เห็นมีอะไรเลยแจกเงินหมืน่นมันแจกกันแค่กระยิบกระยอกครับแจกไม่ได้ทั้งหมดทุกคนเศรษฐกิจประเทศไทยมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณว่าเอาไว้พายุกระแทกกระแทกทางเศรษฐกิจไม่ได้เกิดขึ้นจริงนำซ้ำปัญหาชายแดนเขมรคุณจำปั๊มน้ำมันได้ไหมปั๊มปั๊น้ำมันแห่งหนึ่งอะ คุณเชื่อไหมครับจนป่านนี้ยังไม่ได้ค่าชดเชยอะไรเลยมีแค่บริษัทประกันเท่านั้นที่จะจ่ายเงินให้เขา1ล้านบาทแต่บอกว่ามันไม่เข้าเงื่อนไขคุณทราบไหมครับเนี่ยเหรอเกิดความเสียหายแต่รัฐบาลคุณนะ่ยคุณรับผิดชอบอะไรบ้างแล้วจะมาบอกว่าถ้ารัฐบาลคนอื่นทําฉันไม่รับผิดชอบนะโอ้โหสุดๆุดครับและมาดูสิ่งต่อไปนี้ที่ผมไม่คิดไม่ฝันว่าผมจะได้ยินจากปากของคนที่ผมเคยทํางานถวายชีวิตให้เคยร่วมเป็นร่วมตายในการชุมนุมมาแล้วคือคนคนนี้ครับ นัทวุฒิบอกไม่รับข้อเสนอจับมือพรรคประชาชนเป็นฝ่าย้านเข้มแข็งบอกว่ามันผิดหลักการและจะไม่ร่วมมือกับพรคประชาชนในการตรวจสอบรัฐบาลครับคุณจําวันชุมนุมตอนรัฐบาลอภิสิทธิ์ได้ไหมครับตอนเสื้อแดงเสียชีวิตไป99ศพคืนวันนั้นเนี่ยผมย้อนกลับขึ้นมาอุตรดิตถ์เพื่อมาเชื่อมสัญญาณแคมฟ็อกให้เพราะอุตรดิตถ์ไม่มีคนดูครับในคืนวันนั้นระหว่างที่ผมเชื่อมสัญญาณแคมฟ็อกผมเห็นภาพภาพหนึ่ง คือในระหว่างที่คุณกําลังปราศัยกันอยู่คุณก็เอาศพเขาไปขึ้นบนเวทีในระหว่างการชุมนุมคนพวกนี้เขาเสียชีวิตจริงเขาทําเพื่อสู้และปกป้องพวกคุณแต่เหตุใดวันนี้คุณถึงไม่ร่วมมือพักประชาชนในการเป็นฝ่ายค้านในการตรวจสอบรัฐบาลที่เหลือนี่ใช้เวลาอีกไม่กี่เดือนจุดยืนคุณอยู่ตรงไหนเหรอครับหรือนี่คือสันดานที่แท้จริงของพวกคุณตัวเองไม่ได้คนอื่นก็ต้องไม่ได้แล้วล่าสุดสิ่งที่พักเพื่อไทยทำแบบผมให้อภัยไม่ได้จริงๆ และอยากจะแฉให้คนทั้งประเทศได้รับรู้คือสิ่งสิ่งนี้พักเพื่อไทยยื่นสารฟันอนุทินและนัทพงศ์ทำมอูยุบสภาแลกโหวตนั่งนายกคุณกะยุบพักเขาเลยอะครับนี่คือสิ่งที่ผมไม่เชื่อที่สุดต่อให้คุณจะด่าจะอะไรกันผมก็ไม่เคยว่าแต่คุณกําลังจะทําเรื่องเลวร้ายที่สุดเท่าที่คุณก็เคยโดนมาโดยการใช้เครื่องมือและกลไกนอกสภามาทําลายพักการเมืองคุณยังกล้าพูดตัวเองว่าเป็นพักการเมืองในระบบประชาธิปไตยได้ยังไง ในขณะที่พักประชาชนเขาไม่เคยยื่นยุบพักพวกคุณเลยนะเอาอย่างนี้ถ้าคุณบอกว่าการเซ็นกันร่วมมือกันระหว่างพักประชาชนกับพรคภูมิใจไทยมันเป็นสิ่งที่ผิดก็แล้วก่อนหน้านี้คุณก็เสนอเหมือนกันไม่ใช่เหรอครับว่าถ้าไปรวมกับพรคเพื่อไทยเดี๋ยวยุบให้เลยคุณก็เสนอเหมือนกันไม่ใช่เหรอเพียงแต่พรคประชาชนเขาไม่เลือกคุณคุณก็เลยเดือดร้อนตีโพยตีพายทําตัวเป็นผู้ไม่ยอมรับกติกา นี่ไงวันที่31สิงหาคุณยังยื่นข้อเสนออยู่เลยเข้าไปร่วมกับเจราจากับรรคประชาชนบอกยอมรับทุกข้อเสนอพร้อมทั้งเสนอลดแรกแจกแถมให้ด้วยยุบสภาภายใน4เดือนันไม่ต้องแล้วเี๋ยุบให้เร็วกว่านั้นอีกแล้วพอวันนี้ครับยื่นเรื่องเลยถึงสารรัฐมนุญฟันหัวหน้าเทงและอนุทินพลนศสอสอและอาจจะรวมถึงการยุบพักด้วยเนี่เหรอพักการเมืองในระบบประชาธิปไตยเขาทำกันคุณไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการคุณร้องงองแง ที่ยังไม่รวมกับนางแบกและนายแบกที่ด้อยค่าดูถูกคนอื่นเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูครับแอิวอิวหมิวหมิวหมิวซึมเศร้มวไกคลคากาเธอไปล้อเลียนคุณหมิวสสพักประชาชนบอกว่าอีหมิวอีหมิวอีหมิวซึมเศร้าคุณรู้ไหมครับโรคซึมเศร้ามันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นที่คุณจะเอามาพูดกัน สารพัดถ้อยคําดูถูกเหยียดยามและไม่เกียรติซึ่งกันและกันลามปาไปถึงนี่คุณเดียครับออกมาไล์สดเมื่อเช้าพักเพื่อไทยนเนื้อหาคือฟังและเน็บพักประชาชนแล้วบอกว่ายินดีรัฐบาลใหม่แถมไปเน็บพักประชาชนว่าเป็นฝ่ายค้านครึ่งบกครึ่งน้าครับไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกันเลยครึ่งบกครึ่งน้ำนั่นเป็นสิ่งมีชีวิตที่เขาเรียกว่าสัตว์ไม่ใช่มนุษย์ครับผมไม่เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้พักเพื่อไทยทั้งหมดที่พูดมาทั้งหมดจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพักเพื่อไทย ผมขอให้คุณจดจําคําพูดเหล่านี้เอาไว้แล้วให้ประชาชนตัดสินครับกันอีกประมาณ6เดือนข้างหน้าและหวังว่าคลิปคลิปนี้จะเป็นคลิปที่คนไทยทุกคนทั้งประเทศจะได้ดูและได้ตัดสินใจว่าคุณจะเลือกใครไปเป็นตัวแทนของคุณนะครับหวังว่าดูคลิปนี้จบแล้วจะได้เห็นนิสัยและสันดานที่แท้จริงว่าใครเป็นยังไงสุดท้ายผมมีไฮไลท์อะไรอยากจะฝากคุณอีกหนึ่งอย่างครับจากพรรคเพื่อไทยเช่นเดียวกันนี่ครับจากสอสอพรรคเพื่อไทย เขาบอกว่าขอให้คนไทยจําให้แม่นนะครับว่าใครเคยพูดอะไรทําอะไรไว้แล้วไปตัดสินกันวันเลือกตั้งครับใช่ครับถูกต้องครับเดี๋ยวเราไปตัดสินกันวันเลือกตั้งเลยครับขอบคุณคนไทยทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบและหวังว่าคุณจะเลือกได้นะครับว่าใครกันแน่ที่คุณจะเอาเขาไปเป็นผู้แทนราษฎรของประเทศไทยใช้สติและพิจารณากันให้ดีครับผมทำคลิปนี้ผมไม่ได้อยากดังแต่แค่อยากให้สังคมและประเทศไทยได้เห็นว่า ใครเป็นยังไงถ้าแท้เป็นอย่างไรก็คิดและตัดสินกันเอง,เองนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วประชาชนจะตัดสินพวกวันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่าเวลาของพวกเราได้มาถึงแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ